สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะเด้อจ้าเปิดคลิปอันมื้อนี้ ตามหาเห็ดรวมๆเลยจ้าพี่น้อง กับปลาคือเก่าเลยจ้ายางบ่ได้กรีดเนาะจ้าฝนตก ตำบลห้วยขาอำเภอบุรีจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า มื้อนี้เป็นวันนั้น อาทิตย์เด้อจ้าเดือนใหม่จ้าพี่น้อง ทะลุนไปน้ำยาเอ็มจ้าสิมันบ่มันจ้าพี่น้อง พอแล้วจะเฮ็ดกองามๆจ้าแกงหวานแกงแซ่บจ้าพี่น้อง ป๊าดเฮ็ดดอกนี้เฮ็ดโพดจะได้จะบอกปนเฮ็ดกอเนาะจ้า มานะพี่น้อง ดอกหนึงจ้า ยายเอ็มสิดึงมา อุ้ยงามจ้าเฮ็ดโพดเฮ็ดข้าวไข่เด้อจ้าปนแซ่บปนนัวเนาะจ้าพี่น้อง แล้วตะลุนต่อจ้า มาจ้ามาเก็บเห็ดกองงามๆน้ำยาเอ็มเด้อจ้า เอ็มเขาโอมเห็ดกอแล้วจ้าพี่น้อง จ้าดอกหนึ่งอันเพิ่นเคลียร์มันหลมเนาะจ้า งามจ้า ยายเอ็มก็จะเคลียร์คือกันล่ะจ้าพี่น้องเขาบ่เคลียร์บ่เห็นเพิ่นเนาะจ้าเพิ่นยายเอ็มเลี้ยวเห็นดอกหนึ่งแล้วจ้ามาจ้ามาน้ำยายเอ็ม แม่นหรือบ่แม่นยายเอ็มก็บ่ฮู้แล้วจ้า นี่จ้า ดอกหนึ่งจ้า งามๆเลยจ้ะพี่น้อง งามบ่จ้ะ เป็นตาแสบเนาะจ้ะเฮ็ดกอแกงหวานจ้ะตัวนี้นี่ เฮ็ดปลาย่างก็คนละแบบเด้อจ้ะพี่น้องพี่น้องว่าเฮ็ดกอบ่แม่นได้จ้ะ มาอีกจ้ะดอกหนึงจ้ะเห็นอีกเลยจ้ะ มาจ้ะไปต่อเพิ่นปกเนาะจ้ะนี่นี่จ้ะ แกงแซ่บจ้ะเฮ็ดกอรุ่นนี้จ้ะพี่น้อง แล้วจะรุ่นต่อเด้อจ้ะ พออยู่เลยจ้ะดอกหนึงพี่น้องเห็นบ่นี่จ้ะ งามเลยเนาะจ้ะ นี่จ้ะดอกหนึงจ้า นี่เลยจ้ะนี่ นี่จ้ะดอกหนึง มาจ้ะนี่ พอดีเด้อจ้ะพี่น้อง มันนี่จ้ะดอกหนึ่งบ่เห็นเพิ่นได้จ้ะนี่ ก็บ่เบิ่งคักๆเบิ่งติละจ้ะพอดีนะ งามคือเก่าเนาะจ้ะ เดี๋ยวถ้ารุนต่อเด้อจ้ะ จ้าเอ๋เบิ่งในจ้าผลีพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่จ้านี่ อยู่นี่สามดอกเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ผลียาย เห็นคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง แม่จ้ะนี่ ตามเห็นรวมๆแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เห็นคือเก่า กอแดงแกงหวานจ้ะ พี่น้องวัดขายโลสองร้อยพอได้จ้ะ แต่ว่ายายเอ็มขายกับบ่ได้ขายดีคือเพิ่นออกจ้ะพี่น้อง ยายเอ็มก็ไปหาไปขายตลาดละจ้ะตลาดป้าบ้านน้องเมฆละจ้ะ ผลียาย ยายเดี๋ยวมาเห็นอีกดอกหนึงนี่จักแม่นบ่แม่นอยู่ไสบุ โอ้นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ งามเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวตะลุนต่อเด้อจ้ะ มูมารอบสองมื้อนี้จ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่จ้ะ ยายเอ็มจะเปิดให้เบิ่งบ่เห็นเพิ่นจ้ะพี่น้องเบิ่งแน่นี่จ้ะนี่ เห็นบ่นี่งามๆเลยเนาะจ้ะ แกงแซ่บแกงหวานเด้อจ้ะเฮ็ดกอรุ่นนี้เบิ่งจ้ะนี่ บ่ทันเฒ่าได้จ้ะพี่น้อง เพิ่งออกจ้ะเฮ็ดกอจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ ไผหูห่มตัดเข้าหาเลยเด้อจ้ะพี่น้อง งามเป็นตาแสบเนาะจ้ะ แล้วจะลุ้นต่อเด้อจ้ะ พอน้ำเพิ่นแล้วจ้ะพี่น้องพวกพ่อจ้ะพี่น้องเห็นบ่นี่จ้ะ โอ้ยงามๆเลยจ้ะ ดอกใหญ่ๆ งามจ้ะพี่น้องพวกพ่อน้ำเพิ่นจ้า นี่จ้ะนี่ โอ้ย ว่าแต่สิบ่พอเลยเนาะจ้ะนี่ งามๆเลยจ้ะนี่เพิ่นจ้ะ มาจ้ะนี่บ่ ยายเยี่ยมน้ำมาเสมอเสมอในนี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ แล้วตะรุ่นต่อเด้อจ้ะว่าสิมันอีกบ่ ของน้องน้อยจ้ะพี่น้องงามๆอยู่จ้ะ หน้าพอถือพ้นยังงามอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เฮ้ยชนี่แกงแกงแสบคือกันละจ้ะ จ้ะท้องยังขาวอยู่จ้ะ จ้ะดอกหนึ่ง มันก็แข็งอยู่เลยจ้ะ ยายจะพายางไปเอาดอกนั่นได้บ่ได้เนาะจ้ะ เพราะเพิ่นเปื่อยแล้วจ้ะไปเฮ็ดเสือเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ไม้นี่อัน เป็นอาทิตย์เลยเด้อจ้ะไม้นี่จ้ะ ลำลำหัวห้องก็ติ๋วเด้อจ้ะ เป็นอาทิตย์แล้วจ้ะพออีกแล้วจ้ะดอกหนึง งามอยู่จ้ะ ฝนตกใส่เพิ่นจะเห็นหยังสิออกต่อเนาะพี่น้อง ดอกหนึงจ้ะ แล้วทะลุนต่อเด้อจ้ะ พอเฮ็ดทานจ้ะพี่น้อง หลายขนาดจ้ะ ยายเอ็มจะเก็บกองไว้ ถ้าเลือกเอาจ้ะพี่น้อง จ้ะ เมื่อใจนี่ยายเอ็มจะให้เบิ่งเนาะจ้ะ หลายจ้ะพี่น้อง ไปสรุนต่อเด้อจ้ะว่าสิเอาเฮ็ดหยังอีก ตามเฮ็ดองลูกจ้าสี่ห้าดอกจ้ะพี่น้อง สองดอกจ้ะพุ่นนี่จ้ะ พอหลายกะมีแห้งเนาะจ้ะว่าแต่ตำเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ บ่จ้ะนี่ หายากจ้ะพี่น้อง แกงแสบแกงนัวคือกันกับเฮ็ดกอเด้อจ้ะนี่ ดอกบานเพิ่นจ้ะนี่ เอาไปป่นจ้ะพี่น้อง ป่นได้อยู่จ้ะ ได้จะไปป่นจะเฮ็ดเข่าไข่เด้อจ้ะนี่ ดอกน้อยเพิ่นจ้ะพี่น้อง มันแบบนี้จ้ะ ดอกคือเก่าละเนาะจะหาเนี่ยโอ้บ่แม่นจะเฮ็ดพี่เบื่อเด้อจ้ะนี่ ดอกมันคือกันยายเอมาแต่อันอันนี้จ้ะ เดี๋ยวทะลุนต่อเด้อจ้ะ สรุปผลงานจ้ะพี่น้องหมานอยู่จ้ะพี่น้อง ตานี่เป็นเฮ็ดละโงกกับเฮ็ดกอเด้อจ้ะ ตานี่เป็นเฮ็ดลวงจ้ะทั้งละโงกบานจ้ะ พอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้ะ มาแกเอ็มก็กดติดตามยายเอ็มใหม่เด้อจ้ะแต่ละเบอร์ละเว้นยายเอ็มจะพาไปหาหยังแน่นอนจ้ะมาหอดรถเลยจ้ะพี่เนาะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วจ้า